ค่ะวันนี้เราจะมาชมบอนอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าพรหมฤาษีนะคะ เพื่อนๆลองมาดู สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือพรหมฤาษีนะคะอันนี้เป็นต้นอ่อนเขา พรหมฤาษีนะคะ จะมีป้าย ฮาร์ฟฮาร์ฟนะคะ จะมีสีแดงสีเขียวนะคะ ป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงทุกต้นเลย ป้ายแดงนะคะ เพื่อนๆลองมาดู นี่ต้นอ่อนของพรหมฤาษีนะคะ ต้นเล็ก ก้านใบเขาลองมาดูก้านใบ ก้านใบจะออกสีชมพูออกแดงนะคะ และใบก็จะเป็น ฮับฮับอย่างนี้นะคะ พรหมฤาษีตอนนี้เริ่มป้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มป้ายแล้ว แถบนี้ทั้งนั้นเลย ใบสวยนะคะ เริ่มป้ายแล้วนะคะ พรหมฤาษี